สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ดู JapanHub Spoil นะครับวันนี้ผมจะมา spoil หนังให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับที่มีปัญหาเรื่องบนเตียงกับสามีครับสามีเนี่ยเท่าหนอนชาเขียวครับแต่ตัวภรรยาเนี่ยไปเจอหัวหน้าที่ทำงานเนี่ย ไซส์อนาคอนด้าเลยครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ
ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ JapanHub Spoil ด้วยนะครับ
คำเตือน มีลิงก์เรื่องนี้อยู่ใต้คลิป อย่าลืมดูให้จบก่อนค่อยกดไปดูนะครับ
เปิดฉากมาที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งทำงานนะครับผมก็เรียกหญิงสาวคนนี้ว่านางเอกเลยแล้วกันนะในขณะที่นางเอกกำลังนั่งทำงานอยู่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาหาผมขอเรียกผู้ชายคนนี้ว่าแฟนนางเอกแล้วกันนะครับแฟนนางเอกก็ถามว่าทำงานเป็นยังไงบ้างงานเสร็จหรือเปล่าถ้าเธอเหนื่อยเธอก็พักก่อนได้นะนางเอกก็บอกว่าไม่เหนื่อยหรอกค่ะฉันทำงานเสร็จพอดีแล้วนางเอกก็ได้หันไปคุยกับแฟนถามว่าเลิกงานแล้วเย็นนี้เราไปทำอะไรกินกันซึ่งในขณะที่พูดคุยกันนั้นก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถามสองคนนี้ว่าอาทิตย์หน้าสองคนเธอว่างหรือเปล่าผู้ชายคนนี้ก็ประมาณว่าเป็นหัวหน้าสองคนนี้นะครับก็ได้ชวนสองคนนี้ไปกินข้าวในอาทิตย์หน้านะครับตอนเย็นซึ่งนางเอกก็เซ็งครับก็ต้องตอบตกลงแฟนนางเอกก็บอกว่าโอเคครับตกลงตามนี้แล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาอีกทีตอนดึกครับนางเอกกับแฟนก็ได้มีอะไรกันไปหลังจากที่ทั้งคู่ทำกันเสร็จนางเอกก็เซ็งเลยครับที่นางเอกเซ็งก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรครับบอกตรงเลยว่าหนอนชาเขียวครับแล้วหนังก็ได้ตัดภาพไป1อาทิตย์ต่อมาครับตื่นเช้ามาทั้งคู่ก็ได้มานั่งคุยกันครับนางเอกก็ถามว่าจะเอายังไงดีวันนี้ฉันว่าจริงๆแล้วเราปฏิเสธได้นะแต่แฟนก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันดูเขาเองแล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในตอนเย็นตกเย็นก็เหมือนทั้งคู่จะเปลี่ยนแผนนะครับแฟนของนางเอกก็ได้พาหัวหน้ามาที่นี่เองนางเอกก็บอกว่าตามสบายเลยนะคะหัวหน้าคิดซะว่าเป็นบ้านของท่านเองเลยแฟนนางเอกก็ได้เชิญหัวหน้าเข้าบ้านนะครับเข้าไปได้ไม่นานน่ะนางเอกก็ได้ทำกับข้าวให้กินหัวหน้าก็บอกว่าอร่อยมากเลยนะเมนูไก่เนี่ยนางเอกก็บอกว่านี่ไม่ใช่ไก่นะมันเป็นเมนูพิเศษแล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในตอนดึกพระเอกกับหัวหน้าก็ได้คุยกันซึ่งในขณะที่คุยกันอยู่นั้นนะครับนางเอกก็ได้ล้างจานอยู่หัวหน้าก็ได้ชมนางเอกว่าสวยดีผมว่าขอตัดฉากที่มันคุยกันไปเลยนะครับคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปลืองเน็ตหลังจากที่ทั้งคู่คุยกันเสร็จก็ได้เมาจนสลบนางเอกก็เป็นคนดีครับหยิบผ้าห่มให้หัวหน้าและสิ่งที่มันเตะตาก็คือหัวหน้าแข็งโป๊กเลยครับก็คือแฟนของนางเอกเนี่ยเป็นหนอนชาเขียวเลยแต่คือหัวหน้าเนี่ยเป็นอนาคอนด้าเลยครับแต่นางเอกก็ไม่รู้ว่าหัวหน้าแกล้งหลับอยู่แล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนเช้าตื่นเช้ามาแฟนนางเอกก็ได้จำเหตุการณ์เมื่อวานไม่ได้เลยนะครับนางเอกก็บอกว่าคุณจะห่วงอะไรคะสายขนาดนี้แต่นางเอกก็บอกว่าผมเป็นห่วงคุณสิเขาไม่ได้ทำอะไรคุณใช่ไหมนางเอกก็บอกว่าใช่คุณไปทำงานก่อนเถอะแค่นี้ก็สายมากแล้วแล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนดึกตกดึกหัวหน้าก็ได้กลับมาอีกแล้วผมขอข้ามมาในฉากสำคัญเลยนะกันนะครับจะได้ไม่ต้องเปลืองเวลาหัวหน้าก็ได้รินชาให้แฟนนางเอกกินใหญ่เลยพอหมดแก้วปุ๊บก็รินต่อเลยครับเล่นจนแฟนนางเอกเนี่ยสลบไปเลยไอหัวหน้าเนี่ยมันก็ทางสะดวกเลยครับและไอหัวหน้าเนี่ยมันก็ได้เดินเข้าไปในห้องนางเอกทันทีครับและในขณะที่นางเอกกำลังนอนนะครับไอหัวหน้าเนี่ยมันก็เดินเข้ามาไอหัวหน้าเนี่ยมันก็กินเวลาไปโค ตรนานเลยครับแล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาในวันรุ่งขึ้น ในตอนเช้านางเอกก็ได้ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับจนทำให้หัวหน้าเนี่ยมันอึ้งไปเลยว่านางเอกเนี่ยไม่ยอมบอกใครแล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนดึกนะครับตอนดึกเนี่ยนางเอกก็ได้มีอะไรกับแฟนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนางเอกเนี่ยไม่ได้สนใจเลยไอ้หนอนชาเขียวเนี่ยแล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาในวันรุ่งขึ้นนะครับในขณะที่นางเอกเนี่ยมันกำลังลงจากที่ทำงานนะครับนางเอกก็ได้เจอกับหัวหน้าพอดีไอ้หัวหน้าเนี่ยมันก็กระซิบว่ายังติดใจอยู่ไหมก็คือนางเอกเนี่ยไม่ทันได้พูดอะไรเลยครับไอ้หัวหน้าเนี่ยก็ลากเข้าไปทันทีเลยแล้วหนังก็ได้กินเวลาไปโคตรนานเลยครับประมาณ3ชั่วโมงพอหัวหน้ากับนางเอกทำอะไรกันเสร็จนะครับไอ้หัวหน้ามันก็ได้พาไปที่ห้องน้ำซึ่งฉากในห้องน้ำเนี่ยผมก็ไม่สามารถเอามาให้ดูได้นะครับแล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนดึกนางเอกก็ได้นอนตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่สักพักหนึ่งนางเอกก็ได้ลุกขึ้นพร้อมกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแอบนัดเจอหัวหน้าครับเพราะนางเอกเนี่ยรู้สึกว่าหัวหน้าเนี่ย ดีมากเลยแล้วนางเอกก็ได้ไปหาหัวหน้าทันทีฉากต่อมาเนี่ยผมไม่สามารถเอาภาพให้ดูได้นะครับเอาเป็นว่าไอ้หัวหน้าเนี่ยมันก็จัดชุดใหญ่เลยหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนดึกแฟนนางเอกเนี่ยก็ได้ลางานเข้ามาบ้านครับแฟนมันก็งงว่าเฮ้ยนั่นเสียงอะไรด้วยความที่สงสัยก็เลยตัดสินใจวิ่งไปดูครับซึ่งก็เหมือนที่ทุกคนรู้แหละครับคาหนังคาเขาครับแล้วหนังก็ได้ตัดจบแบบ happy ending ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JapanHub Spoil ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ